ในที่สุดก็เดินทางมาถึงรอบตัดสินการประกวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ หลังจากสร้างความฮือฮามาแบบไม่หยุดนะคะสำหรับเวที มิสเตอร์ Smart Thailand Advance สองพันยี่สิบสาม เวทีแรกแล้วก็เวทีเดียวนะคะที่กล้าเปิดโอกาสให้ทั้งหนุ่มแท้และก็ทรานส์แมนได้เข้าร่วมประกวดบนเวทีเดียวกัน โดยมีอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงสี่สิบ ปี ชิงเงินและก็ของรางวัลนะคะรวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท ไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานำโดยคุณเจเน็ตเฮงนะคะ คุณน็อตกฤตินนะคะ คุณอ้วนลีเทิร์น คุณป้อมวินิตนะคะ แล้วก็หนุ่มกำปั้นบาสุเข้าร่วมงานณสเปซพัท อาร์ ซี เอ กรุงเทพ
สามเดือนเดินทางมาถึงรอบ final ครั้งนี้แบบรู้สึกแบบเอาจริงๆก็อย่างที่แม่ป้อมพูดนะครับไม่อยากให้จบวันนี้ไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยยิ่งนานวันไปเนี่ยเด็กๆยิ่งรักกันแล้วก็กิจกรรมของเราก็จะแน่นมากแน่นมากขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ความผูกพันมันก็เพิ่มมากขึ้นแม้แม้กระทั่งแบบแม่ป้อมแม่อ้วนพี่กำปั้นอะไรเงี้ยกับเด็กๆครับก็ ก็ไม่มีงานเล็กไหนที่ไม่มีวันเลิกลานะฮะมันก็ต้องจากลากันไปแต่เป็นการจากลาที่เป็นการเริ่มต้นที่ดีของเด็กๆครับ ต้องเป็นแคมเปญที่ดุเดือดก็น่าจะเป็นราเทคอ่าอันนี้ต้องแบบว่า นี่เป็นเป็นแคมเปญของแม่ป้อม
รังสรรค์โดยแม่ป้อมแล้วเห็นแล้วกับ
อ่าแล้วก็ชุดว่ายน้ำของแม่นี่พี่กำปั้นอ่า
เป็นยังไงบ้างมันดุเดือดมันได้
ก็ ชนิดที่ว่าไม่กล้าลงรูปเพราะว่ากลัวเพจปลิว แล้วก็จะเอามาลงส่วนตัวก็แบบอุ๊ยฉันคิดถูกคิดผิดวันเนี้ยที่แบบอ่าแบบ create ออกมาได้แบบค่อนข้างเซ็กซี่มาก จนแบบอุ๊ยไม่กล้าลงในพื้นที่ส่วนตัวเลยเพราะว่าของจริงๆพี่ป้อมก็กล่าวว่าอุ๊ยเดี๋ยวเวทีเนี้ยฉันจะช่วย พี อาร์ ในเพจของเราใน ไอ จี ซึ่ง แน่นอนก็บอกพี่น็อตยังไงเราต้องขอความร่วมมือเด็กอาจจะต้องแบบเซ็กซี่มากกว่าปกตินิดนึงเพราะว่าโอเคแบบปีแรกที่พี่ป้อมมาทำเราก็อยากให้แบบมันเป็นกระแสแต่สรุปออกมาก็คือไม่กล้าลงรูปกลัวเพจปลิว
อืม
ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเราธรรมดาแล้วไปอยู่ในในเด็กที่อยู่ในเลเวลนั้นน่ะ เราก็จะดูแบบเป็นนางเสือทิ้งลายใช่ไหมเราก็ไม่ยอมมันก็ต้องสุดใจขาดดิ้นเหมือนกันไงแล้วก็พอหลังจากรูปเด็กๆออกไปนะปรากฏว่าโอ้โหพี่ๆน้องๆก็เทยทั้งในและนอกวงการไดเรกเข้ามาเลยมีอะไรหลุดบ้างไหมขอดูภาพหลุดหน่อย
แต่หน้างานหน้างานทุกคนทำเต็มที่นะฮะเพราะว่าหน้างานเนี่ยเด็กทุกคนเนี่ยบางคนเนี่ยไม่เคยถ่ายเลยไม่เคยถ่ายเลยมาก่อนมากๆเลยนะครับอ่าน่าจะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะฮะเขาก็พร้อมที่จะแบบว่าจะทำตามโจทย์ของแม่ป้อมทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ
เข้าใจเป็นเป็นเด็กที่เข้าใจงานกันได้ดี
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
แต่ที่แน่ๆนะเอ่อพี่จะบอกเด็กเสมอเลยว่า การประกวดครั้งเนี้ย นอกจากแบบรางวัลที่เราจะเลือกหรือเราจะได้เนี่ย หลังจากนี้ไปอ่ะ เด็กอ่ะ ไปทำงานอื่นคือสบายเลยอ่ะ เหมือนไปเข้าคอร์สการโพสท่าการรู้จักแบบทำยังไงให้ตัวเองดี การรู้ว่ามุมที่คาดของแต่ละคนเป็นยังไง การวาง body เวลาถ่ายแบบหรือว่าอะไรเงี้ย
อ่าแน่นอนแล้วก็ตอนมาแรกๆอะนะเด็กๆเนี่ยหลายๆคนน่ะอย่างรอบแรกถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นก็จะแบบว่าฉันก็อาจจะมีแซวๆไปว่าหนูรองพื้นผิดเบอร์ไปหรือ
เออ
อ่าใช่ใช่
เปล่าอะไรอย่างเงี้ย ทรงผมอะไรเงี้ยมันดูเชยไปหรือเปล่าพอไปไปประมาณณวันนี้นะเด็กพวกนี้เป็นเด็กที่ทันสมัยหมดเลยใช่ไหม
เรื่อง makeup ใช่ค่ะใช่ค่ะก็แบบว่า
ทันสมัยมาก
ก็จะใหม่มากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเราได้แบบตัวแม่ทางเรื่องของแฟชั่นนะทั้งแบบพี่กำปั้นที่ที่เรื่องของการถ่ายแบบเรื่องของ
ใช่
pose อย่างเงี้ยเด็กมีการพัฒนาไม่ว่าจะเรื่องของ makeup เรื่องของการ posing ต่างๆเนี่ยค่ะก็ได้ได้รับวิชาความรู้จากโค้ชมาเยอะมากเลยอะค่ะ
โอ้โห มองยากมากเลย
มองยาก
ทุกคนก็มีความสามารถ แล้วก็มีสไตล์ของตัวเองมาก แล้วก็มีความมั่นใจ ฉะนั้นฉันคิดว่าทุกคนก็สามารถเป็น Mister Smart Thailand ได้อ๋อมีค่ะ เพราะว่าเห็นแล้วเวทีนี้สร้างโอกาสให้คนทุกคนเลย ทุกวัย แล้วก็ทุกเพศมาแสดงความสามารถ แล้วก็สร้างความสำเร็จให้ตัวเอง ฉะนั้นคิดว่าจะมีต่อไปค่ะ
และสำหรับผู้ชนะ สอง คนแรกของประเทศไทย แล้วก็เป็น สอง คนแรกของโลกนะคะ โดยผู้ชนะในรุ่นของ Gen Men นะคะ คือหนุ่มมาร์ค อัศวสิน ส่วนผู้ชนะในรุ่นของ Gen Teen นะคะ คือหนุ่มไชย ไชยานั่นเองค่ะ
ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទสวัสดีครับผมชัยชยายาครูนะครับ เอ็ม ไอ หนึ่งหนึ่ง ครับผม The Winner Mister Smart Thailand Advance สองพันยี่สิบสาม ครับ จะบอกว่าดีใจนะครับผมดีใจไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้นะครับ แต่ว่าทุกคนคือเก่งมากๆนะฮะทั้งทุกคนเลยทั้ง ยี่สิบสี่ คนจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ทุกคนคือครอบครัวในวันนี้ ถึงแม้เรามีชนะมีผู้ชนะเพียงแค่คนเดียวในทีมจีนเอ่อเท Gen มี
Gen T
Gen T กับ Gen Men นะครับผมแต่ว่าเรายังรักกันทุกคนคือครอบครัวส่วนความรู้สึกของผมวันนี้ก็คือดีใจ
Gen T
แล้วก็ถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตที่สุดในชีวิตนะครับผมแล้วก็หวังว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่เปลี่ยนชีวิตของผมตลอดไปนะครับ ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបានយកជ័យជំនះនៅក្នុងទឹកដីប្រទេសថៃដែលបែរជា The Winner Mister Smart Thailand ខ្ញុំនឹងយកមុខមាត់ប្រទេសជាតិយើងហើយនឹងឈ្មោះប្រទេសជាតិយើងឲ្យមានតែភាពរុងរឿងហើយនិងភាពជោគជ័យហើយមួយវិញទៀតចង់អរគុណទៅដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលតែងតែផ្ដល់ជាកម្លាំងចិត្តដល់ខ្ញុំមិនថាជាគ្រួសារបងប្អូនដែលគាត់មកថ្ងៃនេះមិត្តភ័ក្តិទាំងអស់គ្នាអរគុណខ្លាំងមែនទែនដែលគាត់ផ្ដល់ជាកម្លាំងចិត្តដល់ខ្ញុំទោះជាមិនបានមកឬមកក្តីខ្ញុំក៏សប្បាយចិត្តขอบคุณมากทุกคนแล้วก็อยากจะบอกขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเลยนะครับที่ให้กำลังใจนะครับผมไม่ว่ามาหรือไม่มาแต่ว่ากำลังใจทุกคนส่งมามันมันเกินคาด แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ทำวันนี้ให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็ได้ชนะ
สวัสดีครับผมมาร์คอัศวศินอินอนงค์นะครับเป็น The Winner ของวันนี้ครับผม ก็รู้สึกดีใจครับผม เพราะว่าตอนประกวดเราเรารู้สึกว่า เราแค่ทำให้เต็มที่อะครับ รู้สึกยังไงก็พูดออกไปแบบนั้น ก็คือแบบ ไม่ได้คิดว่าจะต้องชนะหรือว่าอะไรครับผมเพราะว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนเราหมดนะครับ ก็อยากขอบคุณ เวทีครับผมที่เปิดโอกาสให้ จริงๆผมรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เหมือนผมจะ หมดโอกาสไปแล้วอะครับ แล้ว พวกเราเป็นเจนเมนเนาะ
ใช่ครับแต่จะอายุเยอะ
มันอืมมันมันรู้สึกว่า เราเราจะมีโอกาสไหมที่จะแบบได้มาทำอะไรแบบนี้อีก มันก็เหมือนเป็นเป็นแรงผลักดัน ผมอยากเป็นแรงผลักดันให้คนอื่นนะครับ ที่คิดว่า เอ้ย เราไม่มีโอกาสแล้ว ถ้าปีหน้าเปิดลองมาดูนะครับ มันมันมันจุดประกายอะไรอะไรเราหลายอย่าง แล้วก็มันได้เติมเต็มให้เรา มันมันได้มิตรภาพ มันได้ประสบการณ์ที่ดี นอกจากรางวัลที่เราได้ครับ ก็ ขอบคุณครับ อยากให้ทุกคน ติดตามพวกเราต่อไป
แฟนๆ สามารถติดตามอัปเดตข่าวสารนะคะและการทำกิจกรรมต่างๆของผู้ชนะ มิสเตอร์ Smart Thailand Advance สองพันยี่สิบสาม ในทั้ง สอง รุ่นนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage TikTok และก็ที่ ไอ จี ของกองประกวดได้เลยนะคะ